ที่มีคำถามถ้าเจอแบบเนี้ยพอทนหรือพอเลย งานกลุ่มแต่ทำคนเดียว
พอเลยค่ะ พอเลย
เออ มันก็ไม่น่าถามอะ
พอเลยครับ
พอเลยเหมือนกันครับ
พอเลยใช่ไหมมันตรงตัวฮะเพื่อนชวนเต้น TikTok ทั้งวัน
พอทน
แหมพอทน
เพราะเราก็ชอบเหมือนกัน
เราเป็นสายชวนหรือสายเล่น
สายชวน
สายชวน
เออมีแต่ผมชวนเพื่อนครับ
เฮ้ยแปลว่า
พอทนครับ
อ๋อพอทนของเราครับ
พอทนครับ
พอทนครับนัดทำงานแต่มาสายตลอด
พอทนค่ะ
พอทนเหมือนกันค่ะ
อันนี้พอเลยครับ
เฮ้ยพอเลยของเรา
พอทนครับ
เฮ้ยไหวอยู่
เจอเยอะจนชินแล้วครับ
นี่ข้าวร้านประจำที่โรงเรียนอ่ะปิด
พอเลยค่ะ
พอเลยไม่กินร้านอื่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลย อันนี้เป็นทั้งคู่
เป็นทั้งคู่
อ่าพอเลยนะพอเลย
วันนี้พอเลยครับ
พอเลยเหรอ
ครับผม
มันกินร้านอื่นไม่ได้เหรออยากรู้
ร้านอื่นแพงก็ให้น้อยครับ
ไอ้แม่ค้าเขาดูอยู่นะช่องเนี้ย
ผมรักนะครับ
<laughs> ของเรา
พอเลยครับ
พอเลยไม่ได้เหมือนกันออกข้อสอบไม่เหมือนที่สอน
พอเลยค่ะอันนี้พอเลย
นี่รับไม่ได้
รับไม่ได้อย่างแรง
แปลว่ามีเหตุการณ์จริงใช่ไหม
ใช่ ประจำเลยค่ะ
เออประจำด้วยคุณครูครับดูไว้นะครับ
นี่พอเลยครับ
พอเลยใช่ไหมของเรา
พอเลยเหมือนกันครับ
พอเลยฮะรอเพื่อนแต่งหน้าก่อนพักเที่ยง
พอทนค่ะ
เพราะว่า
เหมือนกัน
<laughs> มีมีมีไหมแบบผู้ชายผู้ชายเราแต่งหน้ากันปะ
ไม่ค่อยครับ
แล้วมีเพื่อนผู้หญิงไหมคือเรารอเพื่อนผู้หญิงแต่งหน้ามีปะ
ไม่มีครับมันเป็นชายล้วนครับ พี่ไม่รู้ครับแชมป์จะตก
โอ้ยเฮียแม่งย้ำด้วยนะอันนี้ห้ามไปเว้นไว้เพื่อนชอบขอลอกการบ้านตลอดเวลา
พอทนค่ะ
พอทนผ่านกันลอกกับกูว่า
อันนี้ยังไงก็ได้ครับเพราะว่าผมก็ลอกเขาเหมือนกันครับ
ของเรา
พอทนครับ
เออลอกเหมือนกัน
แบ่ง แบ่งแบ่งปันก็ได้แบ่งปันกันครับ
แบ่งปันกัน